นางเอกดังโผล่เยี่ยมน้องฑิลา ลูกสาวแม่แอร์ภัณฑิลา แต่หลายคนเห็นท่าอุ้มแล้วทำใจหวิว สำหรับน้องฑิลาลูกสาวคุณแม่แอร์ภัณฑิลา กับคุณพ่อไอซ์รัชสิทธิ์ลืมตาดูโลกแล้วค่ะ ซึ่งหลังจากแอร์ออกมาเผยข่าวดี แฟนๆและคนบันเทิงก็เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม สาวน้อยน่ารักน่าชังมากๆเลยค่ะ แม้ว่าจะเพิ่งลืมตามาดูโลก แต่ว่าเริ่มมีพี่ๆติดตามความน่ารักแล้ว โดยที่ผ่านมาก็มีเพื่อนๆในวงการทยอยมาเยี่ยมที่โรงพยาบาล รวมไปถึงนางเอกสาวอย่างออมสุชา ที่ก็ไม่พลาดมาเยี่ยมหลานสาว โดยออมได้โพสต์ภาพระบุว่า Welcome to the world จ้า baby ฑิลา เจ้ากระต่ายน้อยของนานาป้าป้า ยินดีกับพี่แอร์กับไอซ์มากๆนะคะ หลานน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะ หนูขอให้โตอย่างสมบูรณ์แข็งแรงนะลูก แฮชแท็ก ฑิลา แต่งานนี้พอหลายคนเห็นท่าอุ้มหลานสาวของออมแล้ว ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ แฟนๆพากันเข้ามาเตือนว่า ออมนั้นอุ้มหลานสาวผิดท่าแล้วใจหวิวเลย คอมเมนต์รัวๆเลยว่า คลิปสุดท้ายอุ้มผิดท่าใจหวิวเลย รอบหน้าอุ้มใหม่นะคะน้าออมน้าออมท่าอุ้มแปลกๆ เสียวจะหล่น คลิปสุดท้ายอุ้มผิดท่าทางนี้ลุ้นหนักมากค่ะ อุ้มผิดนะคะ อุ้มน่ากลัวมากค่ะ เอ็นดูน้าออมจังเลยค่ะ แต่ว่าแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าน้องฑิลาไม่ได้เป็นอะไรเลย